เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา พลตรีวรพินิจขันธุปัตย์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม มอบหมายให้ พันเอกสหภาพบุตรลา รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน กองพันมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม พร้อมเครื่องมือทำความสะอาด ร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ ณ โรงพยาบาลขอนแก่น สอง สาขาวัดศิริธรรมิกาวาส ตำบลบ้านโคกสี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายศุภชัย ลีเขาสูง ปลัดจังหวัดขอนแก่น เลขานุการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี ร่วมกับส่วนราชการจิตอาสาพระราชทาน จากหน่วยงานต่างๆ จิตอาสาภาคประชาชน ต่อจากนั้นร่วมปลูกต้นไม้และบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล สำหรับวันที่ เก้า มิถุนายน ของทุกปี คณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้เป็นวันอนันทมหิดล เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ให้เป็นที่ประจักษ์ และเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่มีต่อปวงชนชาวไทยนานับประการ ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน